สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของนางฟ้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ขอมาพูดเรื่องไอ้หน้ากระหร่อยหมอยเนี่ยนะคะ ไอ้หน้ากระหร่อยหมอยมันสร้างมันสร้างประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อ่า เอฟ ซี จำได้ไหม นะคะ ที่ไอ้หน้ากระหร่อยหมอยเนี่ยนะคะ ไอ้หน้ากระหร่อยหมอยเนี่ยมันบอกว่ามันจะสร้างศาลเพียงตานะคะ มันอุตส่าห์เอากระดาษสี่แผ่นเนี่ยขึ้นมานะคะ ขึ้นมากลาง แปลนนะคะ แปลนที่จะสร้างศาลานะคะศาลานี่แหละศาลาเพียงตาของเขาเนี่ยศาลเพียงตาของมันเนี่ย นะคะ มันเอาแปลนมากลางแล้วเสร็จแล้วมันจะเข้าไปหานะคะ ไปหาพระนะคะ ไปหาผู้ใหญ่เพื่อจะปรึกษาเรื่องการสร้างนะคะ ผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะคะ <laughs> ผลสุดท้ายไปโทษชาวบ้าน นะคะ ผลสุดท้ายไปโทษชาวบ้าน ว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นคนกุเรื่องขึ้นมา ดูมันนะคะ ทำเร็วทำชั่วมันยังไม่คิดเลยนะคะ มันยังไม่คิดเลยมันยังไปโทษชาวบ้านนะว่าชาวบ้านเนี่ยเรียกร้องความสนใจชาวบ้านออกมาประกาศเองไม่เกี่ยวกับมัน ดูมันแล้วกันนะคะโอ้โหไอ้หน้ากระหร่อยหมอยกระหน้ากระหมอยแตดนะคะโอ้มันไม่ยอมรับความเป็นจริงเลยนะสิ่งที่มันทำนะคะ มันออกมาพูดเองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันจะเป็นคนจ่ายเอง มันบอกด้วยนะคะว่าราคาประมาณสามแสนบาทถ้า เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะสนับสนุนมันนะคะ เห็นไหมคะ ดูเอาเองแล้วกันนะความตอแหลก็ร่อนปิ้นปล้อนของมันน่ะขนาดไหนอ่ะมันยังไม่ยอมรับในสิ่งที่มันออกมาพูดเลยนะคะ มันสองคนกับป้าป๋ามันนะคะนะคะ ดาวอังคารกับดาวเดือนนะคะนะดาวอังคารกับดาวเดือนนะคะ สันดานดิโอ้ยสันดานของมันนะไม่ได้แตกต่างกับดาวอังคารเลยนะคะ โอ้โห ดูแล้วกันนะคะ มันเป็นคนพูดเองนะคะ พูดเองทุกอย่างวาดแป้นเอง ราคาเท่าโน้นเท่านี้ ผลสุดท้ายออกมาว่าชาวบ้านเฉยว่าหาว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเนี่ยเกาะคอนเทนต์หาแดกมันกับพ่อมันน่ะ คิดดูแล้วกันน่ะ ความทุเรศจังไรของมันนะคะโอ้ยอดไม่ได้จริงๆนะคะ นางฟ้าแม่งจะฟาดให้หน้าแตกเลยนะ คนแบบไหน สันดานเสียจริง ๆนะคะ นะพอผิดพลาดขึ้นมานะ ตัวเองไม่ยอมรับความผิดนะคะ ตัวเองก็ไปโทษชาวบ้าน ระวังนะคะ ระวังนะคะ ไอ้หน้ากระรอยหมอยมึงจะโดนชาวบ้านลุมกระทืบ นะมึงออกมาทำคอนเทนต์หาแดกตลอดเวลา มึงบอกว่าเออ มึงจะทำเก็บทำอ่ากวาดนู่นกวาดนี่นะ มาทำความสะอาดอะไรนู่นนี่นั่น มาทำความสะอาดที่มึงจะทำศาลเพียงตาของมึงแต่กูไม่เห็นมึงออกมาเลยนะ ไหนออกมาสิ มึงทำวิดีโอมาสิว่ามึงไปทำจริงหรือเปล่าแล้วมึงออกมาพูดทำไม ออกมาพูดแล้วมึงทำไม่ได้ มึงจะออกมาพูดเพื่ออะไร ฮะ ออกมาพูดเพื่ออะไร แล้วมึงไปโทษชาวบ้านเพราะอะไร มึงออกมาพูดเองว่ามึงจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง มึงจะไปคุยกับนะ ผู้ใหญ่เอง ไปคุยกับพระ นะโอ้ดูดิดูเอาเองแล้วกันนะคะ เอฟ ซี ขาดูนิสัยสันดานมันนะคะว่ามันไม่ยอมรับความเป็นจริงนะคะสิ่งที่มันทำนะคะโอ้โหหน้าก็ร้อยหมอยมึงนี่อ่ามีการบอกว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้โห ชาวบ้านเรียกร้องความสนใจแล้วก็ไปโทษมันทั้งๆที่มันเป็นคนกุเรื่องทั้งหมดนะคะกุเรื่องทั้งหมดที่จะสร้างศาลเพียงตานะคะแล้วมันก็สร้างเป็นบ้านเป็นเป็นศาลเพียงตานะคะเอากระดาษมากางมาเขียนอย่างดีเลยนะคะแล้วมันก็ยังมาปฏิเสธหน้าด้านๆอีกนะโอ้โหไอ้นี่ไม่มีความรับผิดชอบดูสันดานเลวของมันแล้วกันนะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอยากให้ชาวบ้านเนี่ยลุมทึงมันซะหน่อยนะไอ้นี่น่ะนะคะมันเกินความเป็นจริงไปแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ยอมรับผิดชอบนะคะสิ่งที่มันกระทำสิ่งที่มันออกมาพูดสิ่งที่มันมาบอกว่าเออสร้างทั้งหมดสามแสนแล้วมันจะเรียอะไรกับ เอฟ ซี ด้วยนะถามว่า F เอฟ ซี คนไหนที่นะคะสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำบุญได้อย่างงุ้นอย่างนี้พอผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะโอ้โห ปลักปรำชาวบ้านเฉยเลยคิดดูแล้วกันนะคะ นะเออมึงหลอกลวงมึงทำคอนเทนต์หลอกหลอกลวงประชาชนอย่างนี้ตลอดเลยนะหน้ากระหลอยหมอยแต่มึงไม่เคยเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างหนึ่ง นะมึงเกิดมาเพื่ออะไรกูถามมึงนะ สิ่งที่มึงออกมาพูดสิ่งที่มึงบอกว่าจะสร้างศาลเพียงตาเนี่ยมึงเป็นคนพูดเองทั้งหมดแล้วมึงไปโยนความผิดให้ชาวบ้านได้ยังไงวะเฮ้ยมึงคิดได้ยังไงวะสมองมึงนะกูถามหน่อยสิเออมึงไม่ละอายตัวเองบ้างเหรอกูเห็นมึงหลอกทำคอนเทนต์ตั้งแต่เออพ่อป่วยพ่อมีกิ๊กเอยนะอย่างงู้นอย่างนี้สารพัดสารเพพ่อกับแม่ตีกันมึงก็สร้างคอนเทนต์ตลอดเวลานะแล้วอย่างนี้มันจะไปเชื่อถืออะไรกันได้วะกูถามหน่อยฮะไอ้หน้ากระหร่อยหมอย ชีวิตมึงมีความเป็นจริงบ้างป่ะในชีวิตของมึงน่ะ สิ่งไหนบ้างที่เป็นความจริงอ่ะโอ้ยถูกไงมีคนโทรมาขู่นู่นขู่นี่แล้วกูถามหน่อยมันมีจริงไหม ขนาดศาลเพียงตามึงออกมาพูดมึงยังไม่ยอมรับความจริงว่ามึงเป็นคนพูดเลยอ่ะโอ้โหมันจะใช้ได้ยังไงวะกูถามมึงหน่อยนะไอ้หน้ากระหลอยหมอยนะไม่ยอมรับความจริงคิดดูแล้วกันนะคะ เอฟ ซี คนประเภทนี้เนี่ยมันยังมีหัวจิตหัวใจอยู่หรอหนูงงมากเลยนะเออตัวเองคิดเองตัวเองสร้างเองแต่ตัวเองเนี่ยนะไม่รับผิดชอบคำพูดที่ตัวเองพูดขึ้นมานะคะเออมันเกินไปแล้วหน้ากระหลอยหมอยนะเออมึงนี่นะถ้ากูเป็นชาวบ้านบ้านกกอกกูกระทืบปากมึงไปนานแล้วไอ้หน้ากระหลอยหมอยเอ้ยกูไม่ปล่อยให้มึงลอยนวลหรอกนะสิ่งที่มึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่มึงเสนอมาเนี่ยนะอยากจะสร้างศาลเพียงตากลางใจหมู่บ้านผลสุดท้ายเป็นไง <laughs> ผลสุดท้ายบอกว่าไม่ได้เป็นความจริงนี่ไปใส่ร้ายชาวบ้านอีกโอ้โหไอ้หน้ากระรอยหมอยนี่กูถามมึงสมองมึงเนี่ยตั้งบ่าจริงๆนะสมองมึงนี่ขี้โกงจริงๆเลยนะอะไรก็ขี้โกงไปหมดเนี่ยถ้ามันจะไปเชื่อถือได้ยังไง ขนาดไปขนาดเป็นพยานเขายังถีบมันออกเลยนะภาษาอะไรล่ะคะ เอฟ ซี ขานะคะโอ้ยรับไม่ได้เดี๋ยวกูจะมาด่ามึงใหม่นะคลิปหน้านะคลิปหน้า